สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel นะครับ และอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปจัดให้คนดูนะครับ อี พี หก กันแล้วนะฮะแหมน้องๆนะครับก็ยังคอมเมนต์ขอกันมาอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็เช่นเคยนะครับพี่สมบอยนะครับจะทำการสุ่มคอมเมนต์นะครับก็จะเลือกจากคอมเมนต์ที่น่าสนใจนะครับแล้วก็คอมเมนต์ที่มีคนกดไลค์เยอะด้วยนะครับก็จะนำมาพิจารณาในการเลือกมาออกคลิปนะครับแหมและสำหรับวันนี้นะครับโอ้โหตัวละครเท่ๆห้าตัวด้านหลังนะครับก็จะมีลงในคลิปวันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวติดตามดูกันได้เลยนะครับรับประกันความมันแน่นอนนะครับ เออเป็นสบอยคิวผมคิวแรกเลยปะเนี่ย โอ้ยังไม่ใช่ครับยังไม่ใช่ครับเดี๋ยวมีคิวคนอื่นก่อนนะครับคุณคอสตูมมอสนะครับใจเย็นๆนะครับรอนิดนึงนะครับอ้าวถ้างั้นเราไปดูคู่แรกกันก่อนเลยดีกว่า เอาละครับการแข่งขันคู่แรกนะครับเป็นคอมเมนต์ของทางด้านคุณสวีทแฮปปี้นะครับแม่ขอมานะครับบอกอยากเห็นเจ้า Siren Head Shadow นะครับเจอกับทางด้าน Good Boy นะครับโอ้โห Siren Head Shadow นี่ก็อยู่ไม่สุขเลยนะครับคู่นี้นะครับก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเพราะเป็นเผ่าพันธุ์แวบๆทั้งคู่เลยนะฮะแต่ดูเหมือน Siren Head Shadow จะได้เปรียบกว่าครับเพราะว่าแวบไปแวบมาได้นะครับส่วน Good Boy ได้แวบอยู่กับที่นะครับอ้าวอย่ารอช้าครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย ไปครับโอ้ตอนนี้นะครับ Shadow นะครับพยายามแวบไปแวบมาเช่นเคยครับและ Good Boy ครับไม่สนใจครับจะแวบไปไหนล่ะครับฉันจะตามไปกัดครับอ้าวแล้ว Shadow หายไปไหนแล้วครับ Shadow ตกเวทีไปแล้วโอ้แล้วกลับขึ้นมาอีกแล้วนะครับโอ้ความแวบไปแวบมาของ Shadow นี่ช่างสร้างความปั่นป่วนได้เหลือเกินนะครับและตอนนี้ครับดูกันต่อครับทางด้าน Good Boy นะครับพยายามโจมตีไปที่ขาของ Shadow นะครับโอ้แต่ Shadow นะครับยังคงพยายามยังไงครับโอ้แวบไปแวบมามันจะสู้กันจบไหมครับเนี่ยวันนี้อ่ะดูกันต่อครับโอ้กู๊ดบอยนะครับทนไม่ไหวครับตามลงมาที่ด้านล่างแล้วครับและแชโดว์เอ้าเกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้ หยุดนิ่งกันอ้าวโอ้โหยังไงครับแล้วกู๊ดบอยกู๊ดบอยอยู่ดีหยุดนิ่งไปเฉยครับโอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยโอ้โห ยังไงครับโดนแชโดว์หลอกไปหลอกมาเหรอฮะเนี่ย โอ้ยอ้าวเราไปอยู่นู่นแล้ว แม่นะฮะกู๊ดบอยก็ยังไม่ตายนะครับเนี่ย โอ้ยนะครับก็เอาเป็นว่านะครับสรุปคู่นี้นะครับเสมอกันแล้วกันนะฮะแหม เพราะอยู่ดีก็หยุดต่อสู้กันไปเฉยเลยนะครับเอานะครับมากันถึงในคู่ที่สองนะครับคู่นี้นะครับเป็นคอมเมนต์ของทางด้านคุณไดโนเสาร์ Thailand Family Channel นะฮะแหมชื่อยาวกันเลยทีเดียวนะครับคอมเมนต์มานะครับบอกขอทางด้าน Siren Head ห้าตัวนะครับอ่า The Lamb ห้าตัวนะครับ Angel สามตัวนะครับแล้วก็ Long Horse สี่ตัวนะครับแล้วก็ Day สิบเจ็ดอีกหนึ่งตัวนะครับแม่นะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าขอกันมาหลายตัวกันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าพี่สมบอยก็จัดให้ได้นะครับอ้าวนะครับอย่ารอช้าถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย ไปครับตอนนี้นะครับโอ้โหทางด้านเดย์สิบเจ็ดที่อยู่ตรงกลางครับเหมือนจะโดนลุมนะครับและไซเลนเฮดนะครับพยายามวิ่งเข้าไปนะครับหาเหยื่อกินนะครับโอ้แล้วตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับโอ้ยังไงครับเนี่ยทางด้านเดอะแลมรู้สึกจะยังไงครับกินไซเลนเฮดหายไปสองตัวแล้วนะฮะโอ้แล้วเอ้าเดย์สิบเจ็ดหายแล้วครับโอ้ตอนนี้ยังไงครับเหลือไซเลนเฮดที่เยอะสุดเอ้าไปมาแองเจิลเหลือเยอะสุดครับเอ้ายังไงครับตอนนี้ long horse ก็ยังเหลืออีกตัวหนึ่งทางด้านไซเลนเฮดนะครับพยายามทุบโอ้โอ้ยและเรียบร้อยครับโอ้โห กองทัพแองเจิลนะครับโหดกว่าใครเพื่อนเลยนะเนี่ย แม่ ตบมือให้แองเจิลหน่อยครับ อ่านะครับและสำหรับคู่นี้นะครับเป็นคอมเมนต์ของทางด้านคุณไฟเออร์บอลนะครับ request มานะครับบอกอยากเห็นนะครับ long horse ห้าสิบตัวนะครับปะทะกับ Dark Siren Head ทองนะครับ เอ๊ะแล้วยังไงครับแล้วทางไงคอสตูมมอสโผล่มาได้ไงครับเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่เขาหน่อยดีกว่านะครับพี่คอสตูมมอสมาทำอะไรเนี่ยยังไม่ถึงคิวเลย
อ้าวผมรอนานแล้วอ่ะผมอยากจะต่อสู้แล้วเร็วๆหน่อยได้ไหม
โอ้รอหน่อยรอหน่อยครับคิวหน้าคิวหน้าเดี๋ยวคิวหน้าของพี่คอสตูมมอสแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเชิญพี่คอสตูมมอสออกไปก่อนนะครับเอาละครับแม่พี่คอสตูมมอสแกก็ใจร้อนนะครับอยากจะรีบต่อสู้นะครับอ่ะแต่เดี๋ยวเรามาดูคู่นี้กันก่อนนะครับใครอยู่ใครจะไปนะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยไปครับโอ้ตอนนี้นะครับกองทัพนะฮะ long horse นะครับพยายามเข้ามาโจมตีนะครับแต่ Dark Siren Head ทองโอ้ตบทีเป็นสิบครับยังไงครับเอาอยู่ไหมโอ้แล้วกัดรัวครับกัดรัวตามสไตล์ Dark Siren Head ทองครับโอ้โห long horse ห้าสิบตัวนะครับแม่เอาพี่ Dark Siren Head ทองไม่อยู่นะครับผมโอ้ยแกโหดจริงนะครับเนี่ย
เอ้ยเรื่องความโหดมันแน่นอนอยู่แล้ว
เอาละครับมาต่อกันในคู่นี้นะครับคู่นี้นะครับเป็นคอมเมนต์ของทางด้านคุณกฤตณรงค์รอดสำลิดนะครับขอมานะครับบอกอยากเห็นนะครับคอสตูมมอสนะครับเจอกับทางด้าน Dark Siren Head ห้าตัวนะครับทางนู้นเลยนะฮะแล้วก็ Day สิบเจ็ด หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ scp หกแปดสองนะครับ เอ scp หกแปดสองไปไหนครับเนี่ยเอ๊ยังไงครับเนี่ย scp หกแปดสองสงสัยยังไม่มานะครับสงสัยเดินทางอยู่นะฮะน่าจะรถติดอยู่นะครับ
เริ่มเลยดีกว่าพี่สมบอยผมรอไม่ไหวแล้ว
โอ้โหและตอนนี้นะครับพี่คอสตูมมอสเขาก็อยากจะสู้แล้วนะครับอ้าวถ้างั้นเราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ไปครับตอนนี้นะครับโอ้ทางด้าน Dark Siren Head นะครับเดินทางเข้ามาเร็วเหมือนกันนะครับแล้วพยายามโจมตีทางด้านเดสเอาเดสสิบเจ็ดหายไปอย่างรวดเร็วนะครับอ้าวตอนนี้ครับคอสตูมมอสนะครับเจอทางด้าน Dark Siren Head ลุมนะครับ Dark Siren Head ห้าตัวนะครับลุมคอสตูมมอสอยู่นะฮะจะลุมไหวหรือว่าจะใครจะอยู่ใครจะไปกันแน่นะครับโอ้ตอนนี้เหมือน Dark Siren Head เหลือแค่เอ้าโอ้แล้วไม่ไหวนะครับ ทางด้านพี่คอสตูมมอสเรานะฮะโอ้ยเจอ Dark Siren Head นะฮะห้าตัวก็รับไม่อยู่นะครับแม่นี่ขนาดยังไม่เป็นร่างทองนะครับเนี่ย
ผมมาแล้วครับพี่สมบอย
อ้าวใครเรียกครับใครเรียกครับเนี่ย อ้าวโอ้ SCP หกแปดสอง มาแล้วครับเนี่ยไปไหนมาครับโอ้โหเดินทางนานจังเลยนะครับเนี่ย
ขอโทษทีครับเมื่อกี้ผมแวะปั๊มเข้าห้องน้ำอยู่ครับพี่วันนี้เรียกผมมาทำอะไรครับ
อ๋อก็เรียกมาสู้เนี่ยแหละครับพอดีมีน้องๆเขาขอมาอยากเห็นพี่ SCP หกแปดสอง นะครับไม่ได้มานานแล้วนะฮะช่วยมาแข่งหน่อย
ยินดีเลยครับพี่ผมจะงับให้ไม่เหลือกระดูกสักตัวเลยครับ
แม่เบาๆมือหน่อยแล้วกันครับเพราะว่าพี่ SCP หกแปดสอง นี่ก็โหดอยู่แล้วนะฮะเอาละครับแล้วมาถึงคู่นี้นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นคู่ไฮไลท์เลยทีเดียวนะฮะเป็นคอมเมนต์ของทางด้านคุณจักรชัยซื้อออกนะครับขอมานะครับบอกอยากเห็น SCP หกแปดสอง นะครับสองตัวนะครับเจอกับทางด้านนะครับเหล่าบรรดาฮีโร่ใหม่ทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นคอสตูมใบเลื่อยนะครับมอสไซเบอร์นะครับแมวทองนะครับคอสตูมมอสนะครับแล้วก็ดาร์คไซเลนเฮดทองนะครับแม่แต่ว่าขอ SCP หกแปดสอง มาสองตัวแล้วทำไมมาตัวเดียวครับเนี่ย
เอ้ยพี่ตัวเดียวก็พอแล้วเสียเวลา
โอ้โห โดนหยามขนาดนี้นะครับทางด้านฝั่งนู้นว่าไงกันบ้างครับตัวนี้มันโหดมากเลยนะเพื่อนๆต้องระวังตัวให้ดีนะ
เฮ้ยโหดแค่ไหนก็มาเถอะเธอยังจะมีใครโหดกับฉันอีกไหมต่อเลยต่อเลย
มาเลยครับผมชุดใหม่อยากจะลองอยู่เหมือนกันเอาละครับฝั่งนู้นก็ไม่กลัว SCP หกแปดสอง เหมือนกันนะครับอ้าวใครจะอยู่ใครจะไปนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลย ไปครับโอ้ตอนนี้นะครับทางด้านมอสไซเบอร์นะครับบินตกเวทีไปก่อนแล้วโอ้แล้วการ์ตูนแคททองหายไปแล้วครับโอ้ดาร์คไซเลสทองหายไปอย่างรวดเร็วครับเอ้าคอสตูมใบเลื่อยก็หายเหมือนกันและทางด้านโอ้โหคอสตูมมอสแกหายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้โห ยังไงก็เนี่ยเจอความโหดของ SCP หกแปดสอง นี่แกยืนหนึ่งมาเลยนะเรื่องความโหดนะครับอ่าแล้วพี่มอสไซเบอร์โอ้โหบินหลบมาทำอะไรครับเอ้าไปสู้หน่อยไปสู้นิดนึงก็ยังดียังไงครับมอสไซเบอร์ครับบินพยายามจะบินขึ้นไปนะครับแต่บินอ้าว SCP หกแปดสอง ก็ลงมาแทนเลยครับลงมาหาเลยครับมอสไซเบอร์นะครับบินเข้าไปโจมตีที่ด้านหลังครับและโดนกัดเรียบร้อยครับโอ้โห เรียกได้ว่าความโหดระดับตำนานนะครับอันดับหนึ่งนะครับยังต้องยกให้ SCP หกแปดสอง
พี่ถ้ามันโหดขนาดเนี้ยผมขอเรียกเพื่อนมาเพิ่มได้ไหมเอาไปคอสตูมอสห้าตัวได้ไหมพี่สมบอย
โอ้โหนะครับตอนนี้นะครับทางด้านพี่คอสตูมมอสนะครับแค้นนะครับอยากจะเอาคืน SCP หกแปดสอง นะครับเอาเรียกมาเลยครับห้าตัวก็เรียกมาเลย
ไปเลยพี่ไปพวกเรามา
อ้าวนู่นครับมากันอยู่แล้วนะฮะแม่นะครับโอ้ยังไงครับคอสตูมมอสห้านะครับกับ SCP หกแปดสองหนึ่ง นะครับ
พี่สมบอยผมขอเวลาแป๊บหนึ่งขอวางแผนก่อน
แม่มีการวางแผนนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปให้เขาวางแผนกันแป๊บหนึ่งนะครับอ่าตอนนี้นะครับพี่คอสตูมมอสนะครับก็กำลังปรึกษากันอย่างเข้มเครียดเข้มข้นกันเลยทีเดียวนะฮะและนะครับแล้วก็คู่นี้นะครับเป็นคอมเมนต์ของทางด้านคุณโต้ออโต้พอดีด้วยเลยนะครับขอมานะครับบอกนี่ครับพี่คอสตูมมอสห้าตัวนะครับกับ SCP หกแปดสองหนึ่ง นะครับตอนนี้นะครับทีมงานคอสตูมมอสกำลังปรึกษากันนะครับอ้าวเสร็จหรือยังครับพี่คอสตูมมอส
อ่ะโอเคโอเคพร้อมแล้วครับพี่สมบอยมา
เอาละครับโอ้โหแล้วตอนนี้นะครับเหมือนทีมงานคอสตูมมอสนะครับพยายามจะตั้งค่ายกลนะครับแม่นะครับยืนกระจายตำแหน่งกันไปนะครับอย่างละจุดอย่างละจุดนะครับทางด้านพี่ scp หกแปดสองว่าไงครับ
สบายกัดทีเดียวก็ตายหมดแล้วพวกเนี้ย
โอ้โหนะครับแกก็เก๋าเลยนะฮะเอานะครับอย่ารอช้าครับไปดูกันเลย ไปครับโอ้โห scp หกแปดสองครับไปกัดทางด้านพี่คอสตูมมอสด้านนู้นก่อนครับแต่กัดไม่โดนแต่โดนแล้วครับแล้วหายไปหนึ่งหายไปสองแล้วครับคอสตูมมอสที่เหลือว่าไงครับหายไปสามครับอีกตัวหนึ่งหายไปสี่ครับและตัวสุดท้ายไม่รอดครับโอ้โห แม่ก็เรียกได้ว่านะครับพี่ scp หกแปดสองนะครับแกก็ยังโหดอยู่เช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นใครหน้าไหนนะครับเก่งแค่ไหนนะครับก็ต้องเจอพี่แกงับทีเดียวตายอยู่ดีนะฮะและเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปจัดให้คนดู อี พี หก วันนี้นะครับสนุกกันหรือเปล่านะครับนะฮะยังไงก็ขอกันมาได้นะครับแต่ว่าพี่สมบอยอาจจะทำให้ได้ไม่หมดทุกคนนะครับเพราะว่าขอกันมาเยอะจริงๆนะครับก็จะต้องเลือกอันที่น่าสนใจนะครับอย่างที่บอกไปตอนต้นนะฮะนะครับและสำหรับวันนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสมบอยด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ